กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์นะครับมันก็คือรายการที่แบบว่าจะพาไปทัวร์ subreddit นะครับ unexpected อืมก็มันจะเป็นคลิปแนวแบบว่า มันจะมาแนวนี้นะครับ แล้วมันก็จะหักมุม โอเค part นี้จะเป็นยังไงนะดูจนให้มันจบ Watch until the end ไม่มีเสียงไง โอเค ลุงแกวาดอะไรสักอย่างลง อันนี้เหมือนดินหรือเหมือนเถ้าถ่าน ไม่สิ เดี๋ยวนะ โอเค อ๋อ ดินประสิวเหรอ น่าจะใช่นะครับ ไม่ใช่ละ <laughs> เดาไปทั่วอีกแล้วเนี่ย อืม ถ้าจุดไฟนี่ดินประสิวเลยนะ แต่ไม่น่าจะใช่นะครับ น่าจะให้ก่ออยู่เฉยๆอืมโอ้ เฮ้ย เอาจริงดิลุง เฮ้ยลุง ลุง ลุงเป็นโคตรเทพนะ โห ป๊อปปี้ ทำไมอะป๊อปปี้ หมาน้อย
Right, you ready to surprise them?
อ่า อยากจะเซอร์ไพรส์หรือยัง โอเค เห็นหมา เดี๋ยว แล้วมันจะเข็มขัดสั้นยังไง
Hi.
ติด ติดไร ติดไร เอาเพิ่งเห็น
Okay.
อืมฮึ อืมฮึ เดี๋ยวจะเข็มขัดสั้นยังไงวะ โอเค หวังว่าคงไม่ขยำแขนนะ
Do you like it?
อ้าว <laughs> น้องทำงี้ อืม อืม เยี่ยม ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้อ่ะ อ่า หลุด หลุด
Where the fuck did you even get this made?
อ๋อ art project นะ
Shit, I mean,
ครับ
I got my people, man. Uh, how much is that?
อื ม มันเป็นโปรเจกต์ art นะ โปรเจกต์ศิลปะนะครับ เขาก็มาแกล้งคน อืม <laughs>
Fucking work?
Yeah, it did.
เอาจริงดิ มันทำงานได้ด้วยนะครับ ผมว่าเขาฝังบัตรเล็กๆไว้ปลาย ไปปลายใบมันอ่ะ อืม เวลาสแกนเนี่ยมันก็สแกนติด <laughs> ฮอทด็อกเออ เออเอา มาเล่นกันเนี่ยเออ แหม่ดอกแรกนึกว่าจะฆ่ากันซะอีก อืม แต่หมาก็ยังมีท่าทีกลัวอยู่เนี่ย อืม เดี๋ยวมันติดผมแล้ว <laughs> นี่สินะหัวร้อนของจริงหัวร้อนที่แท้ทรู <laughs> เหมือนเจ้าตัวจะไม่รู้เรื่องด้วยนะครับว่าไฟติดหัวเนี่ย โอเค สงสัยใส่เยลเยอะนะครับเยลมาติดไฟง่าย อ่าฮะผมคิดว่าจะมีอะไรลอยขึ้น <laughs> รถดำเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยแบบนี้ Genius man ฉันผิดเอง อะไรโอ้ว้าว เดี๋ยวคว่ำนะ คว่ำมีเฮ โอ้ no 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 อืมจะว่าไปก็ไม่ได้ทำ no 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 yes นานแล้วนะครับ อืมอืม อืม แล้วไงทีนี้ มันจะพุ่งมาใส่ใช่ไหมจำสแก ไม่จำว่ะ โอเคฝามาปิด <laughs> เฮ้ยผมอยากรู้ว่าเพลงนี้มันเพลงมาจาก มาจากแอนิเมะเรื่องอะไรหรือเปล่า โจโจ้เหรอ โอเคใครรู้คอมเมนต์เนี่ย เล่นบาส ดึงบง เยี่ยมนะครับ ฟุกหนักกว่าที่จะชุดกับหลังแบบนี้ให้ลงอีกนะครับ แม่กระดอนมาใส่หัว เตียงปกติ ทำไมจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> โทรศัพท์แตกหนึ่ง อี เอ นะ <laughs> อย่าหาทำเนี่ย เตียงไม่พังเลยเนี่ย โทรศัพท์ก็แตกอย่าหาทำเนี่ยอย่าหาทำ อืม โอเคขูดออก อ่าผ่าเป็นครึ่งนะครับ ตอกตะปูลงไปเธอจะทำอะไรล่ะเนี่ย เก้าอี้ใช่ไหม ไม่งั้นก็ถังขยะ โอเค น่าจะเป็นอย่างแรกนะครับ น่าจะเป็นเก้าอี้แหละ แล้วมัน unexpected ยังไง เชื่ออะไรเนี่ย เออ อืม จุ๊บ เออจะว่าไปมันก็ขับยากจริงเนี่ยแล้วโค้งมัน โค้งตัว วี อ่ะไม่ใช่โค้งตัว ยู
Wow.
อืม
Well, guess I'm gonna sew it myself.
อืม เป็นคุกกี้
The heck? Mama! What's going on here?
อันนี้ไม่ unexpected อันนี้รู้ทันไหม โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ย อืม ว่าแต่เพลง อันนั้นมันเพลงอะไรวะแอนิเมะเรื่องอะไร คือดูคอมเมนต์นี่ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้าบาย สวัสดีครับ เย้อืม เฉาก๊วยชากังราวมันจะตามราวีอีกหรือไม่เนี่ย ผมจะต้มเฉาก๊วยชากังราวโดยใช้กระทะโคเรคิง อืมและก็จะใส่บล็อกชอยลงไปด้วย เพื่อความอร่อย โอเคไหม <laughs>